มีมวยหูให้ฟังฟรีบอกทุกลมหายใจตั้งแต่เซียนมวยยันนักมวยบนเวที เริ่มตั้งแต่มวยสามยกยันห้ายกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์กลุ่มส่งราคาส่งข้อมูลฟอร์มการชกมีถ่ายทอดสดให้ดูฟรีทั้งสองช่วงมีแนวทางให้ทุกศึกเปิดให้ใส่กลางอากาศแต่งกินได้ครบทุกยกมีทุกอย่างครบเครื่องเครื่องมวยไปกับเดอะนายซ้ายวันเวย์ ศึกมวยมันสนั่นเมืองประจำวันอังคารที่สองธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอยู่กับผมครับเดินได้ซ้ายวันเวกราบสวัสดีนะผู้เล็กนะผู้ใหญ่พี่ๆนะสมาชิกทั้งในกลุ่มและนะช่องกันด้วยนะวันนี้เป็นแมตช์พิเศษ Amazing มวยไทยไฟท์ไนท์ชิงแชมป์โลกทั้งหมดด้วยกันทั้งหมดในหกคู่หยิบยกมาทั้งหมดสี่คู่เอากันแบบสั้นๆง่ายๆไม่ต้องสวดกันเยอะนำไปประกอบการตัดสินใจเอานะแบบสรุปมาแล้วสั้นๆเลยมาก่อนจะลุยกันก็ขอฝากไว้กิ๊กเดียวเช่นเดิมเส้นทางการลงทุนเกี่ยวกับหมัดมวยเนี่ยรวดเร็วมั่นคงปลอดภัยเปิดเร็วปิดช้าน้ำดีทางเข้าเนี่ยอยู่ใต้โปรไฟล์ใต้คลิปนะใต้คอมเมนต์ผมวางรายละเอียดไว้หมดแล้วเปิดเร็วปิดช้าแน่นอนมีมวยหูให้ฟังฟรีเข้าบอกออกหมดบอกทุกหน้าเสือบรรยากาศตัวเงินบอกหมดแน่นอนมาไปกันแบบสั้นๆง่ายๆไม่ต้องสูกันเยอะมากันที่คู่แรกชิงแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยรุ่นมิดเดิลเวทหนึ่งร้อยหกสิบปอนด์ระหว่างเกเรตสไมลี่จะพบกับคริสเตียนสตาเฟอร์เกเรตเนี่ยเป็นคนอาแลนะใหญ่แข็งแรงแข็งแกร่งรวดเร็วมีหมัดหนักใส่เป็นชุดของถนัดส่วนมุนเงินอย่างคริสเตียนนั่นเป็นคนสวิตเป็นมวยสูงยาวใหญ่เตะตัดของถนัดแรงปะทะเป็นรองซ้ายวันเวขอเชียร์คู่แรกเข้าไปที่มุมแดงอย่างเกเรตหน้าความเป็นมวยกระดูกมวยดูดีกว่าเลยน่าจะคว้าเข็มขัดไปครองได้สบายคู่แรกนี้เชียร์ไปที่มุมแดงอย่างเกเรตสไมลี่มาต่อที่คู่ที่สองเป็นชิงแชมป์โลก ดับเบิลยู ซี รุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ระหว่างเสาเอกออัจฉริยะจะพบกับหยกมรกตปาโดอยุธยามุมแดงเป็นเสาเอกจังหวะฝีมือครบเครื่องดักสัตว์แข้งแรงวงในรัดเหนียวแน่นเด้งเข้าเชือกเด้งตีสู้มือมันมากส่วนน้ำเงินอย่างหยกมรกตเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องคล่องดักเตะดักทีบแข้งซ้ายแรงขวางหน้าดันแทงรุนแรงฉลาดดักเรียมดีคู่นี้ซายเวขอเชียร์เข้าไปที่มุมแดงอย่างฟอร์มดีกำลังสดกดมาสามไฟติดอยู่ในช่วงกำลังมั่นใจเอามากๆนะแข้งซ้ายเนี่ยจัดจ้านเดี๋ยวจะเตะให้รู้จักเลยหลักเหลี่ยมดูดีกว่าเชียร์ไปที่เสาเอกออัจฉริยะมาต่อที่คู่เอกคู่นำรายการของวันนี้เป็นชิงแชมป์โลก ดับเบิลยู ซี รุ่น หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์อย่างชายระผอรักบุญจะพบกับจอร์จแมคคาล็อกนะชายล้าเนี่ยมุมแดงเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมดีไล่แขนกดตีอาวุธดักแรงทุกลูกรวดเร็วจัดชิงจังหวะโคตรดีส่วนจอร์จหมุนเงินเนี่ยเป็นมวยหมัดหนักสูงยาวรูปร่างร่างกายดีมวยสไตล์ยุโรปแรงแข็งแกร่งแข็งแรงสายบู๊สายแรกต้องให้คนนี้เลยอย่างจอร์จคู่นี้สายเวขอเลือกเชียร์พี่คนไทยอย่างชายละเรียกได้ว่าโหดมากกดแชมป์มามากมายอาวุธมวยเยอะหนักคมเร็วออกแม่นเตะเจ็บต้นจัดปลายแรงเลยคนนี้ระหว่างเชียร์ไปที่ชายละขอหลักบุตรมาต่อที่คู่สุดท้ายของผมคู่ที่สี่ของรายการอย่างชิงแชมป์ไดมอนด์ ดับเบิลยู ซี รุ่น หนึ่งร้อย สี่สิบเจ็ด ปอนด์กัปตันเพชรยินดีอะคาเดมี่จะพบกับแม็กวิกเกอร์หรือภูเก็ตไฟท์คลับนะกัปตันนั้นเป็นมวยฝีมือครบเครื่องเตะต่อยแรงจับตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธหนักแรงทุกลูกส่วนแม็กนั้นเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายแรงคู่นี้ซ้ายเวขอเชียร์เข้าไปที่กัปตันครบเครื่องกว่าเยอะความเป็นมวยกินขาดหมัดขวาหนักไว้ใจได้อันตรายน่าดูเชียร์ไปที่กัปตันเพชรยินดีอะคาเดมี่ตรงนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับอยากรวยสวนเอาอยากรวยกันเข้ามาที่บ้านนายซ้ายวันเวได้เลยทางเข้าอยู่ใต้ไฟล์ใต้คลิปใต้คอมเมนต์มีมวยหูให้ฟังฟรีบอกหน้าเสือบรรยากาศตัวเงินครบเกลี้ยงทุกลูกทุกคนแต่วันนี้นายซ้ายวันเวขอตัวลาก่อนครับสวัสดีครับ